สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจโชติพงศ์โพทอง ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรครับ พี่น้องครับ ทำไมเราต้องมี กฎหมายจราจรนะครับ เพราะเราอยู่กันเป็นสังคมนะครับ ถ้าเกิดว่าในสังคมหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มี กฎระเบียบนะครับ ก็จะทำให้ฝ่าฝืนกฎทำให้อยู่อย่างแบบว่า ไม่เป็นสุขนะครับ ก็คือว่าไม่เป็นระบบระเบียบนั่นเองนะครับ เนี่ยกฎหมายจราจรก็เหมือนกันครับ พี่น้องทุกคนต้องรู้นะครับ ต้องรับทราบนะครับ จะบอกว่าโดนจับแล้วก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็คือ ทุกคนต้องรู้นะครับ แต่ว่า ในระบบการศึกษานะครับ ก็ยังไม่ได้แทรกเรื่องกฎหมายจราจรเข้าไปในระบบการเรียนการสอนนะครับ มีแต่ โรงเรียนไหนนะครับที่อยากให้นักเรียนนะครับ รู้เรื่องกฎหมายจราจรก็จะไป สอนนะครับ ไปอบรมให้กับส่วนมากจะเป็น ยุวจราจรนะครับ หรือว่าลูกเสือแล้วก็ นักเรียน รอดอนะครับ อาสารักษาดินแดนนะครับ ก็จะไปอบรมให้นะครับ เรื่องกฎหมายจราจร เรื่อง การอำนวยความสะดวกการจราจรนี้ครับ ก็จะไปอำนวยความสะดวก แล้วก็ไป ให้ความรู้นะครับ ที่ว่า ทำไมเราจะต้องมีกฎหมายจราจรนะครับ ก็คือ เพื่อให้คนในสังคมเราเนี่ย ยอมรับแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ขับรถ การจอดรถ หรือแม้แต่ตัวบุคคลนะครับ ก็ต้อง มีใบขับขี่อย่างนี้นะครับ เรื่องของมารยาทในการขับรถนะครับ เราก็ต้อง รู้เบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะ ไปขับขี่ยานพาหนะในท้องถนนอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เรามาดูเรื่องว่า เรื่องของใบขับขี่นะครับ ใบขับขี่นั้นเราจะต้อง มีนะครับ ก็คืออายุ 15 ปีขึ้นไปสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับ ส่วนรถยนต์นั้นก็คือ อายุ 18 ปีนะครับ เราก็สามารถที่จะไปทำใบขับขี่รถยนต์ได้นะครับ ส่วน รถยนต์รับจ้างนะครับ ก็คืออายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนรถบรรทุกก็คืออายุ 22 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำได้ นะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนสงสัยนะครับ หรือว่ามีข้อซักถามอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จะได้มีกำลังใจทำคลิปมา ให้เพื่อนๆได้ รู้จักนะครับ